เขาบอกว่าเขาตะเวนลักทรัพย์เนี่ยในช่วง สอง เดือนที่ผ่านมาเนี่ยขึ้นบ้านมา สิบห้า หลังแล้วคุณผู้ชม
โอ้โฮ
สุดท้ายชาวบ้านครับรวมตัวกันสามัคคีคือพลังจับตัวหัวขโมยได้แล้วครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่นครศรีธรรมราชคุณผู้ชมภาพวงจรปิดนี่ใส่เหมือนแบบเป็นเสื้อกันฝนนะสีส้มๆหน่อยนะครับ
โอ้โฮ แล้วดูชุด เออ ครับ
โดยที่รู้หรือเปล่าไม่แน่ใจว่ามีกล้องวงจรปิดแต่ถ้าดูจากมุมภาพนี้ผมว่าเขาน่าจะรู้เหมือนหยิบร่มสีเขียวมากาง
ครับ อ๋อ
บังไม่ให้กล้องบันทึกภาพ
แล้วเหมือนพยายามจะหันหลัง หันปิดเนี่ย
อ่า ใช่ใช่นะเหมือนพยายามจะบังมุมกล้องนะฮะ
เออ
แล้วพอบังได้สำเร็จก็เข้าไปรื้อค้นทรัพย์สินในบ้าน
ครับ
หลังจากนั้นก็หลบหนีไปจนกระทั่งตอนตีหนึ่งเมื่อวานนี้ครับตำรวจที่สภ.ทุ่งใหญ่ครับได้รับแจ้งจากชาวบ้านหมู่ที่หนึ่งที่อำเภอทุ่งใหญ่บอกว่าสามารถช่วยกันปิดล้อมสวนยางพาราแล้วก็จับคนที่ก่อเหตุได้ชื่อว่านายอิทธิพลครับอายุสามสิบเจ็ดปี นี่สภาพตอนที่โดนจับก็คือถูกมัดมือมัดเท้าด้วยสายไฟ ค้นในตัวเนี่ยมีเงินสดมีไขควงสองชิ้นแล้วก็มีโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่อง มีหนังสติ๊กอีกหนึ่งอันนะครับ หลังจากที่เมื่อกลางดึก เจ้าของบ้านครับชื่อว่าคุณสาธิตเนี่ยเขาก็ออกไปกรีดยางตามปกติเขาปล่อยให้ลูกๆเนี่ยนอนอยู่ในบ้านมีสองคน
ครับ
จนกระทั่งวงจรปิดครับเดี๋ยวนี้เขามีการจับความเคลื่อนไหว พอมันมีความเคลื่อนไหวเนี่ยมันจะส่งสัญญาณเตือนไปที่มือถือไง
อาใช่ ครับ
ตัวคุณพ่อออกไปกรีดยางพอมีความเคลื่อนไหวปุ๊บรีบกลับเข้ามาครับพบว่ามีคนร้ายย่องเบาเข้าบ้าน กำลังรื้อค้นได้เงินสดไปหลักหมื่นก็รีบขับรถกลับมาแล้วก็เรียกให้เพื่อนบ้านออกมาช่วยกันตามจับพอคนร้ายมันรู้ตัวครับมันกระโดดหนีทางหน้าต่างวิ่งเข้าสวนยางห่างจากบ้านไปประมาณสักห้าร้อยเมตรแต่สุดท้ายก็ไม่รอดครับ นายอิทธิพล โดนจับครับแล้วก็สารภาพว่าเดินสายขโมยของ
อืม
ในพื้นที่เนี่ยมันหลายเดือนแล้วไม่ต่ำกว่าสิบห้าหลังที่เข้าไปเยือนในแต่ละบ้าน ได้เงินสดได้อาวุธแล้วก็มีทรัพย์สินจำนวนมาก บ้านกำนันก็เข้ามาแล้วนะ
ครับ
เจ้าตัวบอกแบบนี้นะครับเงินที่ได้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเอาไปซื้อของกินของใช้แล้วก็ซื้อยาบ้ามาเสพฮะ
กาผมเอาไปจ่ายจ่ายอะไรกัน
แล้วก็สู้มา
กับ
เล่นมาไหม
เล่น
ปืนปืนพาไปเนาะปืนแต่ได้พาไปไหน
ไม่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 เคยนั้นผมไม่เคยพกปืนพกแต่นุ่ง
มือเนาะครับนี่เกลืองูไหม
เออจะเรียกว่าการจับตัวหัวขโมยครั้งนี้ได้เนี่ยชาวบ้านมากันหมดทั้งหมู่บ้านเลยนะครับเพราะว่าทุกคนดีใจอ่ะจับได้แล้วจับได้แล้ว
ครับ เออ ๆ
หลายบ้านถูกขโมยขึ้นบ้านมาแล้วจับตัวคนก่อเหตุไม่ได้คือบางคนเนี่ยไม่กล้าถึงกระทั่งออกไปกรีดยางช่วงดึกๆซึ่งจริงๆเนี่ยเขาจะต้องไปกรีดยางช่วงดึก
ครับ
เขาบอกไม่กล้าออกจากบ้านเพราะกลัวว่าขโมยจะขึ้นบ้าน
อืม
สุดท้ายจับได้นะครับแต่ว่าตำรวจไม่เชื่อว่าจะทำคนเดียว
อ๋อ
น่าจะเป็นขบวนการหรือเปล่าเพราะแบบขึ้นมาตั้งสิบห้าหลังแล้วอ่ะ
นะ เออ คนเดียวนี่ไม่น่าไหวนะ
อืม
เดี๋ยวต้องไปตามจับเพื่อนร่วมขบวนการมาให้ได้ทั้งหมดนะครับคุณผู้ชมครับ